นี่แน่ โอ้โห จะบอกอีกกี่ครั้งก็ยังอยากจะพูดและยืนยันคำเดิมว่ามุกคือความภาคภูมิใจของสายสะพายไทยแลนด์ ทำผลงานได้ดีมากในปีที่แล้วจนถึงขั้นสามารถคว้า runner up บนเวที Miss Cosmo ได้ และนี่คือประจักษ์หรือยัง ก็คือเปิดแฟชั่นโชว์ไปเลย เลิศและ performance คือสุดๆ ดูชุดเอาอยู่ เวียดนาม girl สุดๆ นี่แหละ เห็นไหม เดินมีความมั่นใจ fierce ไม่มีเกรงกลัวใดๆทั้งนั้น เดินด้วย inner ที่ strong และดู glam ปากสีแดงสวยเดินแบบโมเดลโมเดล นี่ ยังไง นี่เห็นไหมดูจริต นี่ ปึ้ง ฮู้ perform ดี สุดๆ นี่ เป็นไงล่ะ อึ้ง คนดูข้างอึ้งหมดกับ performance นี้ สวย เก๋เนาะ เป็นแบบแฟชั่นโชว์ที่เก๋มากเลยอะ สวย ดี